เหรียญพญาองคตหนุมานหางเก้าขดหลวงปู่ศิลา อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ สร้างปี หกสี่ ในยุคสวนสงแกเปะครับ แท้เกดูอย่างไรมาดูจุดจ่ายตังกันเลยครับ พลิกหลังเหรียญขึ้นมาครับ ดูขอบเหรียญด้านบนครับ จะต้องเป็นนะครับ มีขอบขยักแบบนี้นะครับ อาจจะเห็นเป็นหลั่นแบบนี้นะครับ เป็นขอบแบบนี้เลย มีทุกเหรียญครับ ทุกทุกเหรียญ นะครับ ทุกซีรีส์ทุกเนื้อครับ อ่า คมชัดแตกต่างกันนะครับ หาให้เจอนะครับ แล้วก็นะครับ จุดที่เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ตอกชัดๆคมๆครับ ที่สำคัญครับ ตัวเลขครับ ตัวเลขนะ ตรงบนตัวเลขเราจะเป็นจุดไข่ปลานะครับ ถ้าเราขยายกล้องดูชัดๆเลยจะเป็นจุดไข่ปลาเรียงกันเป็นตัวเลข พื้นเหรียญจะต้องมีนะครับ พื้นเหรียญจะเป็นมีรอยเส้นรอยสายฝนที่ละเอียดมากนะครับ ที่ละเอียดมากเลย ต้องลงกล้องดูอย่างละเอียดนะครับ ตรงพื้นเหรียญนะครับ ละเอียดมากนะครับ แต่ดูง่ายนะครับ อันนี้คือพญาองคต นะครับ หนุมานหางเก้าขดนะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในเหรียญฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทจะเห็นชัดเจนมากนะครับ ขอบขยักแบบนี้นะครับ นะขอบขยักแบบนี้ต้องมีครับ ต้องมีมากน้อยนะครับ มากน้อยจะต้องมีนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะจะตรงๆเลยนะครับ นี่คือตำหนิจุดจ่ายเงินที่ชัดเจนมากครับ พญาองคตหนุมานหางเก้าขดหลวงปู่ศิลาครับ